วิธีการทำให้เน็ตมือถือเร็วขึ้น ใช้เน็ตให้เต็มสปีดทำยังไงไปดูค่ะ
อย่างแรกถ้าเราไม่ได้รีสตาร์ทเครื่องมาเป็นเดือนแล้วให้ลองปิดเปิดเครื่องใหม่ดูค่ะ 2 นะคะ ปิดแอปที่ไม่จำเป็น ปิดแอปที่ทำงานอยู่เป็นการลดการใช้งานอินเทอร์เน็ตค่ะ 3 ให้เข้าไปที่แอป True ค่ะ ตรวจสอบข้อมูลการใช้งานนะคะ คลิกเข้าไปที่รายละเอียด แล้วก็ดูว่าเราใช้เน็ตเกินหรือเปล่า ถ้าทำทุกทางแล้วไม่ดีขึ้นนะคะ ให้เราเข้าไปที่การตั้งค่าค่ะสำหรับคนที่ใช้ iPhone นะคะ กดเข้ามาที่คำว่าทั่วไป จากนั้นให้เลื่อนลงมานะคะ มองหาคำว่าถ่ายโอนหรือ Reset iPhone กดเข้ามาค่ะ ไปที่คำว่า Reset นะคะ แล้วกดคำว่า Reset การตั้งค่าเครือข่ายค่ะสำหรับคนที่ใช้ Android นะคะ ให้เข้ามาที่การตั้งค่าค่ะ กดคำว่า Reset โทรศัพท์นะคะ เข้ามาแล้วเนี่ยให้เลือก Reset การตั้งค่าเครือข่ายค่ะ
และใครนะคะที่อยากให้เรามาบอก TrueTips การใช้งานหรือการแก้ไขปัญหาแบบนี้อีก คอมเมนต์มาบอกหรือว่าส่งคำถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ ไม่อยากพลาดทริคดีๆแบบนี้กดติดตาม True5G ไว้เลยค่ะ